สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife นะครับวันนี้นะครับผมได้รับตัวนี้นะครับเป็น Matepad Pro นะครับ สิบสองจุดหก นะครับเป็นตัวที่เพิ่งสั่งมาเลยนะครับจากทาง เจ ดี นั่นเองนะครับแต่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะฮะวันนี้ผมจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างของแถมมีอะไรบ้างนะครับนะฮะตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าที่ผมซื้อไว้คืออะไรนะครับเป็นชุดไหนนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูการแกะกันเลยครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับมีสองกล่องนะครับ จากที่คาดเดาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นของแถม ของแถมเดี๋ยวเรามาแกะของแถมมันก่อน ดูว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้โหอุปกรณ์ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับตัวนี้เป็นท่อนเหล็กเลย อันนี้ก็เป็นขายึด เหมือนพวกยึดไม้นะฮะอันนี้น่าจะ อาจจะ แบบว่ามีทั่วไปนะครับอันนี้ ใช้ได้หลายงานเลย เอาไปใช้งานนู้นงานนี้นะครับ โอ้ เก็บที่อื่นก่อน นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ขายึดนะฮะ ไว้ยึดกับแท็บเล็ตได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้ก็เป็น เป็นฐานของมันนะครับ โอ้ฐานมันหนักมากเลย โอ้โหมันจะหนักไปไหนเนี่ย โอ้โหอันนี้นี่คือฐานของมันนะครับใหญ่มาก น้ำหนักเยอะ ใส่น้ำไปวันนี้ <laughs> โอเคเราค่อยมาดูกันดีกว่าอันนี้มัน ไม่มีอะไรนะฮะเป็นตัวยึด ดูแล้วก็ไม่รู้ได้ใช้ป่ะนะฮะมันก็แถมมาอย่างนั้นแหละครับเรามาดู ตัวพระเอกดีกว่าก็คือตัวนี้ ตัวแท็บเล็ตนะครับ โอเคแกะยังไงกล่องค่อนข้างเย็นนะครับ ดูสิฮะ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ถ่ายอันนี้ก็เป็นหลักฐานได้ดีเลยนะครับ ว่าสินค้ามีปัญหาไหม ถ้ามีก็จัดเคลมได้เลย เจ ดี ก็ จะโดนไปนะฮะลองดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า รอบที่แล้วสั่งตัว Matepad Pro ตัวเล็กนั้นอันกล่องเรียบร้อยมากเลยนะครับ แต่อันนี้นี่โอ้โห กล่องก็ดูโอเคครับไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้คีย์บอร์ด ปกติดี อ๋ออันนี้มี Huawei แบรนด์ ซี อี ตัวนี้ แล้วก็นี่ปากกานะครับ M Pencil นะครับเป็น Gen สองนะครับตัวนี้ อ่าในกล่องก็ ไม่มีละหมดแล้วครับคร่าวๆประมาณนี้ อ่านาฬิกาก็ เอาไว้ก่อนนะครับ ปากกา จะเรียกปากกาดินสอเนี่ย เรามาดูปากกาก่อนดีกว่า เวลาแกะผมก็จะแกะให้มันเงียบๆหน่อยนะฮะ ชอบแบบไม่ให้มันเละเทะ เรามาดูกัน ว่าหน้าตาเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับปากกาตัวใหม่ ดูแล้วก็คล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมแต่ว่า หัวมันจะเป็นแบบ ใสๆนะครับ โดยรวมแล้วคล้ายๆเดิม น้ำหนักก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงเดี๋ยวจะลองเอาของเก่ามาเทียบดูให้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าเขียนดีหรือเปล่าต้องทดสอบดูอีกทีนะครับ โอเคปากกามีแค่นี้นะฮะ ก็มีคู่มือ มีหัวสำรองมาให้นะครับ สองอัน หัวมันมีหัวเทากับหัวใสๆนะครับหัวเทานี่คล้ายๆกับเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เจนหนึ่ง ทำไมต้องมีให้สองอัน ใสกับเทาผมก็งงอยู่ ทำไมไม่ให้ใสทั้งคู่ไปเลยนะครับ หรือว่าสต็อกเหลือก็ไม่รู้ <laughs> พูดเล่นนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็น Keyboard นะฮะเรามาดูกันว่า Keyboard เป็นยังไง มันจะมีพลาสติกให้ดึง ดึงเลย โป๊ะนะฮะ โอเค ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วกลิ่นของใหม่ๆนี่ ช่างหอมเหลือเกิน โอ้โหใหญ่ ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย ใหญ่มากนะครับ เก็บพลาสติกเข้าไปก่อน ก็จะมี อ๋อคู่มืออยู่ในนี้นะครับ อืม warranty โอเค warranty นะครับ ประมาณนี้ ดูจากงาน Keyboard แล้ว โอ้โห feel การกดก็คล้ายๆเดิม คล้ายๆตัวเก่า แต่ว่า ท่านจะพิมพ์ได้มันมือมากนะครับ มันใหญ่พอสมควรเลย อืมสวยงามครับสวยงาม โอ้โหกลิ่นนี่ เยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วมันดูอันต่อไปตัวนี้เลยดีกว่า Matepad Pro นะครับ สิบสองจุดหก ตัวนี้นี่เองนะครับ ผมชอบตัดให้มันพลาสติกมันไม่เละนะฮะ มันจะได้รู้สึกว่า มันยังใช้งานได้ต่อ โอเค ออกไปแล้ว นี่อะไร ช่องทางการค้นหาแอป อ๋อ นี่จะมีใบนี้นะครับ ใบค้นหาแอปน่าจะเป็น เวลาเราจะค้นหาแอปต่างๆให้สแกนในนี้มั้งนะฮะเดี๋ยวลองไป test ดูว่ามันคืออะไร ข้างล่างมีอะไรบ้าง ก็จะมีหัวชาร์จ หัวชาร์จนะครับ โอ้โหตัวใหญ่เอกเลยนะครับ เป็น super charge นะครับสี่สิบวัตต์ เอ๊ะสี่สิบแปด สี่สิบแปดวัตต์นะครับถ้าอ่านไม่ผิดเพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับก็คงต้องชาร์จอย่างแรงครับอย่างแรง ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในนี้ โอ้โหแต่ทำไมกล่องมันขาดแบบเนี้ยดูดิ แพ็คกันยังไงเนี่ย เหมือนกับเขาดึงเข้าดึงออกจนพังแล้วอ่ะ อืมแล้วก็จะมีเข็มจิ้มน่าจะใส่ memory นะครับเพราะตัวนี้เป็น Wi-Fi ก็สายชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือ นะฮะไม่มีอะไรมาก มาดูที่ตัวเครื่องดีกว่า อืม ใหญ่มากนะครับใหญ่มากปุ่มเป็นสีแดงๆนะครับ มาพร้อมกับลำโพง เขาบอกว่าแปดตัวนะครับ ต้องลองฟังเพลงว่าเป็นยังไง ไมค์ก็น่าจะหลายตัวอยู่นะครับ หน้าจอ ส่วน รูกล้องนี่มาอยู่ข้างบนนะครับจะไม่ได้ ไปอยู่ข้างล่าง ฝังที่จอนะครับเพื่อลดการเกะกะลูกตานะครับตัวกล้องก็ใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเรามาลองใส่ Keyboard ดูดีกว่า โอ้โหสุดยอดแห่งความใหญ่เลยนะฮะ ใช้งานดีๆนี่เหมือนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลย ลองเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห Harmony โอ เอส เนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลย มาถึง Welcome นะให้เลือกภาษานะครับ นะครับเรามาดูภาษากันก่อนดีกว่านะฮะตอนเข้ามาเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเลือกเป็น ภาษาไทยดูนะฮะ ผมว่าอย่างนี้ก็ปวดหัวดีเหมือนกันนะครับ อาจจะเลือกยากนิดหนึ่งอ่ะลองไทยดูนะครับ เริ่มต้น ภูมิภาค โอเคข้ามไปก่อนดีกว่า ยังไม่เซต Wi-Fi นะครับผ่านไปก่อน เปิดบริการแสดง โอเค เดี๋ยวผมภายหลังก่อนนะฮะผมยังไม่เซตอะไร ข้ามให้หมด ระบุตำแหน่งนะฮะ โอเค ยังไม่ ไม่เปิดใช้งานอัปเดตอะไรทั้งสิ้นนะครับ ภายหลังก่อน ลองทดสอบหน่อยนะครับ อ่าดีครับดีดีทุกอย่างโอเค เสร็จสิ้นดูนะครับโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเมนูอยู่ตรงกลางนะครับ โฟลเดอร์ใหญ่นะครับ เปลี่ยนโฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์ใหญ่เพื่อเปิดแอปที่อยู่ข้างในโดยไม่ต้องทำการเปิดโฟลเดอร์ก่อน เข้าใจแล้ว โอเคอันนี้ก็คือผมยังไม่ทดสอบอะไรเลยนะครับแค่ จิ้มจิ้มมาให้ดูเฉยๆนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูที่ ตัวเครื่องดีกว่า about tablet นะครับตัวนี้เป็น Harmony นะครับ Matepad Pro นะครับ รุ่น ดับเบิลยู จี อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับเป็นตัว Wi-Fi นะครับ ตัวนี้หมายเลข build นะครับ สองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ เป็น Kirin เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อี นะครับ แรม แปด นะครับ Memory สองห้าหก นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สองสามเจ็ดจุดสองเจ็ด กิกะไบต์นะครับ แพทช์ความปลอดภัยอยู่ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด การใช้งานก็คล้ายๆเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามีลูกเล่นอะไรบ้าง ผมลองปากกามาต่อดูดีกว่า โอเค มันต้องแกะก่อน นี่ ติดยัง เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวตั้งอย่างนี้นะครับ วางดู อันนี้เชื่อมต่อแล้ว เอาใหม่ เชื่อมต่อนะครับ โอเค เดี๋ยว วางปากกาดู มันไม่ connect ครับ งงครับ เนี่ย ไม่ connect เลย เดี๋ยวต้องไปลองกันใหม่ครับว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ เพราะยังไม่ได้ test หรือว่าไปด้านข้างวะ <laughs> คงไม่ใช่มั้ง เออ นะฮะ ข้างบนแหละ เนี่ยวางละเอียงเนี่ยคืออะไรเนี่ย ผมว่าเหลี่ยมของรุ่นเก่ามัน work กว่านะ มาถึงจับโยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูดเข้าไปเลย อันนี้อาจจะไม่ยังไม่คล่อง หรือว่าบลูทูธปิด ก็เปิดอยู่นะครับ อืม แต่อันนี้มันไม่ sync โอเค เดี๋ยวเราไว้ลองกันใหม่ดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เอาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน เยี่ยมครับ หลังจากที่ลองมา แล้วนะครับ ก็เอามาวางตรงนี้นั่นเองนะครับ ไว้ขอบขอบนี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าวางตรงไหนนะฮะ หลังจากที่ทดสอบแล้วก็ นี่เลย ด้านนี้นะครับ วางตรงกลางวางไม่ได้นะครับ มันก็จะงงๆหน่อยนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นตัวเก่ามันก็จะวางตรงกลางนะครับนี่ ตัวเก่ามาเทียบให้ดู นี่ นะฮะ ใหญ่ ขนาดนี้เลยนะครับ สิบสองจุดหก นะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ การแกะกล่องนั่นเองนะครับ ของตัว Matepad Pro นะครับ สิบสองจุดหก นิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ ว่าสนใจหรือเปล่านะครับ ว่าเพราะว่ามันใหญ่พอสมควร แล้วก็การใช้งานต้องเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ แพ็กเกจไหนที่เพื่อนๆชอบใจก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีตัวอื่นแถมๆอีกมากมายนะครับ แถมตัวนู้นแถมตัวนี้นะครับ เขาก็จัดมาหลากหลายมากนะครับ เพื่อนๆสนใจรุ่นไหนก็จัดไปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ